กดตรงนี้เจ็บบ่ค่ะ
เจ็บเจ็บ
เจ็บ ตรงนี้ล่ะ
บ่เจ็บจ้ะ
ตรงนี้ล่ะค่ะ เจ็บเนาะ เดี๋ยวช่างอรสิแหวกเบิ่งทิศทางก่อนเด้อค่ะ ว่าเล็บเลาไปจั่งใด แต่คิดว่าเลามาพี้แล้วมันจั่งเป็นอันนี้อยู่นี่ เนี่ย สองสาม เอา อย่าเอียงเท้าหนีเด้อค่ะ ช่างสิเบิ่งทิศทางให้อยู่ คันเอียงนะมันสิผิดเป้า
อือฮึ
เปิดหน้าเล็บก่อน นิดนึงนะคะ
หอมเลยค่ะ สำคัญ
บ่ต้องฮ้องก็ได้จ้า คันอด <laughs>
อืม
บ่อยากใส่ฟุตเซอร์กับเลา
เงียบมันดึงเลย นะคะ นี่บ่
นี่บักใหญ่เลย
ยังไม่ขาด
ขออีกนิดนึงค่ะ ยังบ่ขาด เรียบร้อยแล้ว เหลือดึงนะคะลูกค้า อื้อหือ บ่อยากใส่พุทเซอร์ดันเอาคีบบ่ได้บัดนี้
อืม
ไปเรื่อยๆนะ ถ่ายไปเรื่อยๆ
อื้อหือ
สิเอาเนื้อที่มันปูดออกนี่ออกซะเด้ มันเป็นเนื้อที่อักเสบไหมคะน้อง เพราะว่าเล็บมันกดเข้าไปแล้วเนื้อมันปูด ด้านในมันปูดออกมา เล็บมันสั่วเข้าไปน่ะ ท่อนหลังนี่อาจจะได้ตัดคลิปออก แต่ว่าก็ถ่ายไป เลือดที่ออกมานี่เป็นเลือดกัดหนองนะคะ มีกลิ่นด้วย หายละทีเนี้ย เพราะว่าเล็บมันออกมาแล้ว ถ้ารุ่นคันเป็นอีกเนาะค่ะ อย่าปล่อยไว้โดนแล้วก็จะไปแงะเอง